หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โห น้องไนล์ดูสิ สนามอ่ะเขาขุดสนามทำอะไรก็ไม่รู้ดูสิ
ได้
เอ๊ะ ใครมาขุดสนามไว้นะเขาหาอะไรหรือเปล่า หรือว่า เขาจะค้นหาฟอสซิลไดโนเสาร์หรือเปล่า เฮ้ยใช่ไหมขุนเขา อาจจะใช่ก็ได้นะดูสิเขาขุดเต็มเลยอ่ะ ดูสิ โอ้เฮ้ย น้องไนล์ ป๊าป๊าเห็นไข่อะไรก็ไม่รู้น้องไนล์เห็นเหมือนป๊าป๊าไหมอะตรงนั้นน่ะเห็นไหม
เห็น
เฮ้ยมันอะไรอะน้องไนล์
ไม่รู้สิป๊าป๊าครับเราไปดูกันดีกว่า
เออดีเหมือนกันปะไปดูกันดีกว่าปะ เฮ้ยเดี๋ยวน้องไนล์ น้องไนล์อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้สิ เรายังไม่รู้เลยว่า อันนี้มันคือไข่อะไรอ่ะ เอาอย่างงี้ เดี๋ยวป๊าจะหยิบเองเพราะว่าป๊าเป็นผู้ใหญ่โอเคไหม เอาล้อเล่นเฉยๆ เป็นอะไร
ยังยายเจ๊เจ๊ป๊าป๊า
อ้าวโถเอ้ย เนี่ยเดี๋ยวป๊าจับดูเอง มันไข่อะไรนะ เฮ้ยน้องไนล์ ตรงนั้นก็มีอีกอะน้องไนล์ เฮ้ยเราไปเก็บกันดีกว่าปะนั่นน่ะเห็นไหมนั่น
จู
เฮ้ย ได้มาอีกแล้วทุกคน เราได้มา2 ฟองแล้วน้องไนล์ น้องไนล์ว่ามันจะมีอีกไหมอ่ะ เฮ้ย เหมือนขุนเขาจะเห็นอะไรนะน้องไนล์ ตามขุนเขาไป หุย ไหนไหน นี่ดูสิทุกคนขุนเขาก็เจอ หุยเราได้3 ฟองแล้วว่ะน้องไนล์ ขุนเขา เราไปเปิดดูกันดีกว่าไหมว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นอะไรไปน้องไนล์เดี๋ยวเราไปแกะดูตรงนั้นดีกว่าปะ เฮ้ยเหมือนเจอไข่อะไรเลยอ่ะ
ปังปังปิ้งปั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 ง
เฮ้ยน้องไนล์ นี่มัน ผีชุดดำนี่นะเฮ้ยน้องไนล์ทำไงดีอ่ะเฮ้ยหนีดีกว่าเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวน้องไนล์ น้องไนล์มานี่ก่อนหยุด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  เมื่อกี้อ่ะป๊าป๊าได้ยินผีชุดดำอ่ะเขาเรียกเราอ่ะเขาบอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนน่ะ เอาไงดีอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้มาหลอกเราหรอกมั้ง
ใช่
ลองไปดูก่อนเนาะ ป้าไปคุยกับเขาดูดีกว่า
เดี๋ยวหยุดก่อนอย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน
เฮ้ยน้องไนล์อุ้ยอย่าไปใกล้มากเฮ้ย
พวกเจ้าอยากได้ไข่นี้ใช่ไหม
เฮ้ยน้องไนล์นี่มันไข่ที่เราอยากได้นี่นา ใช่จริงๆด้วย ใช่แล้วอยากได้ไข่นี้แหละทำยังไงอะ
พวกเจ้าจะต้องมีของแลกเปลี่ยน
เฮ้ย น้องไนล์ ทำไงดีอะผีชุดดำบอกว่าเราต้องมีของแลกเปลี่ยน
ไม่เป็นไรหนูมีอยู่แล้วนี่
เฮ้ย เรามีแต่ขนมนะได้ไหมอะ
ได้เลยเพราะข้าน่ะชอบกินขนมมากเลย
เฮ้ย
วัด
เขาชอบกินขนมพอดีเลยงั้นเราเอาขนมอ่ะแลกกับไข่ดีไหมน้องไนล์
เดี๋ยวผีอะไรจะกินขนมเนี่ย
ผีหิวไง
เอ๊ะ
เอาให้เขาเถอะนะ เราจะได้ไข่ไง เฮ้ย เอาจริงๆด้วยอ่ะอุ้ยได้แล้วไข่
เย้หนูได้ยักษ์เขียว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 
ได้แล้ว เฮ้ย พอแล้วใช่ไหมเนี่ย
นั่นด้วย
อะไรอ่ะ
ลูกชิ้น
เฮ้ยนี่มันลูกชิ้นฉันซื้อมาเอาไว้กินเองนะเนี่ย ผีกินเป็นเหรอ
ข้าจะลองกินดูว่ามันอร่อยไหม
เฮ้ย เอา อันนั้นไส้กรอกด้วยขอคืนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
โอ้
ข้าไปแล้วนะ
โอเคโอเค เฮ้ยน้องไนล์ผีไปแล้วอ่ะดูสิ เอาไส้กรอกกับลูกชิ้นปลาไปด้วยอ่ะโอ้ โอเคไม่เป็นไรเราได้ไข่มาแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเปิดดูดีกว่าว่ามีอะไรดีไหมดีไหมโอเคงั้นไปเปิดดูดีกว่าปะ
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
โอ้โหน้องไนล์ดูสิ
ว้าวทุกคน
เราได้ไข่มาตั้ง5 ใบแน่เฮ้ยคุณเขาเปิดแล้ว
นี่
เฮ้ยคุณเขา ไข่ใบแรกได้นี้เลย กัปตันอเมริกา
เย้
โอ้โห
ได้เจน
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยอะ
ได้เจนดู
ว่าในไข่พวกนี้จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมคุณเขา เฮ้ยน้องไนล์แสดงว่าที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เราชอบก็ได้ลองดูไหม
โอเค
โอเคไข่ใบต่อไปเลย โอ้โห น้องไนล์ ไข่ใบเนี้ยได้ยักษ์แดงเลยน้องไนล์
ทุกคน ใช่ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ
โอ้
ใช่
สวยมากจริงๆด้วยน้องไนล์
นี่หัวสิ
ไม่ใช่อันนั้นตูด
เอ้ย
นี่มันยักษ์แดงที่น้องไนล์ชอบมากเลยนี่นา
ใช่
มีไฟไหมอ่ะ ไหนลองกดให้มันร้องดูสิ โอ้โหมีเสียงด้วยทุกคน โอ้มีไฟด้วย โอ้ยักษ์แดงจอมพลัง นี่ป๊าป๊าอยากรู้แล้วแหละว่าไข่ใบที่3มันจะเป็นอะไรเราเปิดดูดีกว่า
ตรง
โอ้โหคุณเขา
ที่เป็นสังไทย
โหคุณเขา
โย่
นี่มันแบทแมนซูเปอร์ฮีโร่ที่คุณเขาชอบมากเลยนี่นะ
บู
โอ้โห
บู
แบทแมนบินไปบินมาด้วยเท่มากเลย
ต้องกิน
มาดูเลยว่าใบนี้จะเป็นอะไร
จ้าจ้า
โอ้โหน้องไนล์ อันนี้มันสไปเดอร์แมนยักษ์นี่นะ
ใช่
โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย
ใช่หนูอันนี้หนูชอบมากเลย
มันปล่อยใยได้ไหมอะน้องไนล์ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ไข่ใบสุดท้ายอ่ะให้คุณเขาเปิดลองดูเลยว่ามันจะเป็นอะไรป้าอยากรู้แล้วอ่ะเปิดเลย
ยก
โอ้โหไข่ใบสุดท้าย
ยกต่อ
ยักษ์เขียวพระเอกของเรานี่เองโอ้โหทุกคนดูสิยักษ์เขียวกับยักษ์แดงสวยมากเลยสวยทั้งสองตัวเลยอ่ะดูสิกล้ามใหญ่ทั้งสองตัวเลย
นี่
น่าจะมีพลังพอๆกันเลยนะเนี่ย
ตุ๊ตุ๊ตุ๊โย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 ดา เจ๊จีเจ๊จี
ในที่สุดเราก็เปิดไข่ครบทุกใบแล้วนะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะน้องไนล์ว่าเราจะเอาขนมอ่ะแลกกับซูเปอร์ฮีโร่ได้ตั้งเยอะขนาดนี้แน่โอ้โห วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าน้องๆชอบคลิปนี้นะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด
ติตา
ติดตามช่อง Nudee TV ตรงนี้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย